จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับมึงติดกูแจกแต่ถ้ากูแหกมึงเจ็บแบบ1ต่อ1ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมตอนพิเศษตีบวกนี่เลยครับลูคัสโพดอลสกี้08 EU นะครับผม7บวก3ท่าติดบวก8 8,000 ล้าน 8,000 ล้านครับผมตัวที่แพงที่สุดนะผมในประวัติศาสตร์นะผมที่ผมเคยตีนะก็คือ 7,000 ล้านตัวนี้ทำลายสถิติเลยครับผม 8,000 ล้านเลยทีเดียวเชียวน้องโน้ตมอร์แกนนะครับผมส่งเข้าประกวดนะโหทำไมน้องถึงได้แบบว่า ใจโหดเหี้ยมขนาดนี้กล้ามากเลย <laughs> ผมก็กลัวดิครับกลัวดิครับผมเพราะผมเคยตี7บวก1 7,000 ล้านติดมาแล้วไงลุยกันเลยดีกว่านะผมกับลูคัสโพดอลสกี้นะแต่ก่อนจะตีนะครับผมน้องเขาบอกว่าให้ตีล่อก่อนตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหาตัวก่อนน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับผมที่มันถูกที่สุดนะฮะเพราะตัวอื่นมันก็หลัก10 ล้าน100 ล้านขึ้นไปผมเอาตัวนี้ตีล่อแล้วกันนะครับผมมันมีตัวเดียวนะฮะ ล่อไป อุสตาลี อุสตาลีติดไปเลยใช้โควต้าติดไปเลย เฮียแตก โอ้มันล่อแล้วว่ะมันตีล่อแล้วโอ้โหเฮ้ยกู้แหกนะครับกู้แหกอีกต่างหากโอ้โหนี่มัน perfect ของการล่อเลยนี่หว่ามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมกติกาก็ยังเหมือนเดิมนะลืมอธิบายน้องเขาส่งเข้ามาตีไม่ใช่ธรรมดานะครับผมถ้าติดนะฮะรับไปเลยครับผม 8,000 ล้านแล้วก็ 40,000 cash ครับผมแต่ถ้าแตกฝันสลายไปครับ <laughs> มาบวก8บวก8 8,000 ล้านชน8ทีมา8 8 8 1อ๋อ2กว่า โอ้ย โอ้ยมา4แล้ว5โอเค6มา7แตกไปซะ8แตกไปซะ8,000 ล้านแตกไปซะ แตกไปซะ Yes Yes โอ้8,000 ล้าน 8,000 ล้านเหรอ 8,000 ล้าน โอ้เกือบโอ้ 8,000 ล้านครับผม เรียบร้อย yes โอ้กูคืนได้บวก2นะผมอ๋อลูคัสโพดอสกี้ยังยิ้มได้นะลูคัสโพดอสกี้นะยังยิ้มได้นะแต่คนส่งมาผมเกรงว่าจะยิ้มไม่ออกแล้ว เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับตอนพิเศษ1ต่อ1ในตอนนี้นะฮะ 8,000 ล้านนะครับผมตอนนี้สูญสลายไปแล้วกลายเป็นสายลมแล้ว <laughs> คุณผู้ชมถ้าสนุกใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถติดตามได้นะครับวันนี้ชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ